แหลงใต้ใครว่ายากนะคะ มาฟังทางนี้ค่ะ วันนี้จะชวนแหลงคำว่าหรอยค่ะ หรอยที่มีความหมายสองกรณีของคนใต้ก็คือ หรอยที่หนึ่ง หรอยที่แปลว่า อร่อย หรอยที่สองก็คือ หรอยที่แปลว่า สนุกค่ะ
โอเค
ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หรอยที่แปลว่าอร่อยค่ะ ก็มักจะใช้กับอาหารค่ะ ตัวอย่างเช่น เฮ้ วันนี้แม่แกงคั่ววัวใส่ลูกเขือพวง เฮ้ หรอยจังหู้นะคะ คนใต้เวลาเขาแหลงคำว่าหรอยนะคะ หรอยแล้วมักจะมีคำว่าจังหู้ ก็หมายความว่าหรอยมากๆ วันนี้แม่แกงคั่ววัวใส่มะเขือพวง คืออร่อยมากๆ ค่ะ หรอยที่สองนะคะ คือหรอยที่แปลว่าสนุกค่ะ สนุกนะคะ ตัวอย่างเช่น เฮ้ วันนี้ไปแล โอ้ หนังลุงน้องเดี่ยว เฮ้ หนุกพรือ หัวเราะกันพุงแข็งเลย คือมันหนุกมากนะคะ ไปดูหนังน้องเดี่ยวมา โอ้ หนังตะลุงน้องเดี่ยวเล่นสนุกมากเลยค่ะ ดูแล้วสนุกมากค่ะ ถ้าชอบคลิปแหลงใต้แบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันนะคะ จะได้แหลงใต้กันให้ฉับเปรียะไปเลยค่ะ